ทุกการตัดสินใจมีราคาที่ต้องจ่าย โดยเฉพาะเมื่อคนตัดสินไม่ใช่คน คืนนี้คุณกำลังฟังเรื่องจริงจากหลอนซ่อนคน ชื่อเรื่อง เหรียญเสี่ยงทาย เกมที่ไม่ควรโยนในที่มืด กลุ่มเด็กม.3 จำนวน 4 คน เม แป้ง ต้น บอส เป็นเพื่อนกันตั้งแต่ประถม และมีนิสัยชอบเล่นของแปลก คืนนั้น พวกเขาแอบเข้าไปเล่นในห้องชมรมเลิกใช้งานของโรงเรียน เพื่อถ่ายคลิปท้าเล่นเกมผีลงช่อง YouTube ที่เพิ่งสร้างใหม่ ต้นหยิบเหรียญเก่าออกมาจากกระเป๋า เหรียญบาทเก่าขึ้นสนิม ขอบบิ่นเล็กน้อย เขาว่ากันว่าถ้าโยนเหรียญตอนเที่ยงคืนแล้วถามคำถามอะไรก็ได้ มันจะตอบ เมหัวเราะ ตอบยังไง เหรียญพูดได้หรอ ต้นตอบกลับ ไม่ต้องพูด แค่ฟังตอนมันตกพื้น ถ้าหัวหมายถึงใช่ ถ้าก้อยหมายถึงไม่ ทั้งหมดหัวเราะ ก่อนจะเริ่มเล่นจริงตอนนาฬิกาโรงเรียนตีบอกเที่ยงคืน ต้นโยนเหรียญพร้อมพูดว่า คืนนี้มีใครอยู่กับเราหรือเปล่า เหรียญตกลงพื้นดังเกร่ง แต่ไม่มีใครกล้ามองลงไป ทุกคนเงียบ เสียงเหรียญสลิงและไปหยุดตรงเท้าใครบางคนที่ยืนอยู่หลังแสงไฟฉาย แป้งตกใจ เฮ้ย ใครวะ แต่พอไฟฉายส่องไป ไม่มีใครอยู่ตรงนั้น เมย์เริ่มกลัว เราเลิกเล่นเถอะ แต่บอสพูดขึ้น ยังไม่ถึงตาฉันเลย เขาหยิบเหรียญขึ้นมาแล้วถามเสียงเบา เหรียญ ฉันจะตายเมื่อไหร่ เพื่อนๆห้ามแต่บอสโยนไปแล้ว คราวนี้ เหรียญไม่ตก มันลอยนิ่งอยู่กลางอากาศ หมุนช้าๆ ก่อนจะตกลงพื้นเบาๆ แล้วกลิ้งไปใต้โต๊ะ พอทุกคนก้มลงมอง เห็นมือสีซีดคว้าเหรียญเข้าไปในความมืด ต้นเปิดแฟลชมือถือส่องดู ใต้โต๊ะมีแค่เชาของคนกำลังนั่งโยกหัวอยู่ แต่ไม่มีตัวตนจริงอยู่ตรงนั้น เสียงผู้หญิงแผ่วเบาดังขึ้นจากในห้อง ใครถามก็ต้องรู้คำตอบ เหรียญเด้งกลับมาตกตรงหน้าบอสอีกครั้ง ด้านที่หงายขึ้นคือหัว และตรงกลางเหรียญมีรอยเลือดเล็กๆ ทุกคนวิ่งหนีออกจากห้องทันที แต่ในตอนเช้า บอสไม่มาเรียนอีกเลย ครูบอกว่าเขาประสบอุบัติเหตุเมื่อคืนตอนกลับบ้าน รถชนตรงหน้าโรงเรียน เพื่อน3คนที่เหลือกลับไปดูเหรียญอีกครั้ง แต่ไม่เจอ มีเพียงรอยกลมบนผืนไม้ เหมือนเหรียญเคยตกอยู่ตรงนั้น แต่ไม่มีใครเก็บไป คืนต่อมา ในโทรศัพท์ของเมย์มีสายเข้ามาจากเบอร์ของบอส พอรับสายก็มีเสียงดังขึ้นว่า ตาฉันโยนแล้ว ถึงตาเธอบ้างนะ บางเกมไม่ควรเริ่ม เพราะคุณอาจไม่ได้เป็นคนโยนเหรียญครั้งสุดท้าย ขอบคุณที่ฟังจนจบ แล้วพบกันใหม่ใน หลอนซ่อนคน